ก็รัฐบาลไทยเนาะค่ะมื้อนี้วันพายเด้ออย่าลืมเด้อค่ะ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ค่ะ โอ้ยจะเป็น จะเป็นงามคักพูนถูกเจ้ามือเพิ่นไห้มือนั่นมาตั้งเสาสองสี่สามพี่น้อง
อืม ก็บ่ลบเลยขนาดฝนรินใส่ก็บ่ลบ
ว้ายสองสี่หอดบ่ลบจับจังใดกับบ่ขูเฮ็ดจังใดกับบ่ขูอันนี้มือนี้เด้อค่ะเก้าค่ะ
ขนาดฝนรินก็บ่ลบบอก เก้าห้า
หันขึ้นก็เป็นหกหาหกค่ะ
คันคันสิให้อันอีหลีก็คุณฮอดเลขใหญ่ก็อย่าขูบ่ต้องขู
ค่ะ อืม อย่าขูเด้อคันสิให้ฮอดเลขใหญ่ก็อย่าขู
เออบ่ต้องขูนี่นี่
เห็นบ่นี่
อืม
สองสี่สาม มือตั้งเสามาออกเล่ามือวันพุธนั่น เห็นบ่ออกสองสี่เนาะ สี่สองไหม ค่ะ
เก้าห้ามือนี้เด้อของข่อยก็
อันนี้เก้าพี่น้อง หันขึ้นหันลงก็เป็นหกหาหก
มันก็มาดึงไป
ค่ะ เก้าหา หกหาเด้อพี่น้อง ค่ะ มันสิลดแต้มบ่อย่าลดเด้อปูถ้าลดลงมากกับเก้าสี่ เนาะ
อืมเข้าที่
อืมเก้าสี่หกสี่ถ้าลดแต้มเด้อนี่
อืม
อืม
หกสี่หกสี่
อืม คันมันไปเบิ่นมันก็จะเป็นเก้าเก้าหกหก
อืมเก้าเก้า
มีเท่านั้น
อืม
ค่ะ
อืม
พี่น้อง เอามีเท่านั้นละ แปดเก้าก็ตำเล้าออกเมื่อวานนี่เนาะ
อืม ว่า
สองสี่สี่สอง
เก้าเก้า
อันตัวหนึ่งก็เราก็เก้าแปดมาอีก
เก้าเก้าน้ำเด้อ
อืม
เอออย่าลืมนะละเบิ้ลเก้าเก้าหกหกแล้วก็เราก็เก้าแปด
เออ
แปดเก้าน้ำ อย่าลืมเด้อพี่น้อง
มามาเด็กนี่
ค่ะ
มามาอีกมามาบนก็ได้
อืม
มามา
หามาบนมาลางเห็นบอนเก้าแปดมาบนสองสี่สี่สองมาลาง
มามาอีกมา เห็นว่าสองสี่ออกดูแล้วเนาะเฮาซื้อถือบ่ล่ะออกมา
สี่สองมา บน
มาอีกเห็นบ่
เก้าแปดมาลางหมู่บ้าน
ออกดูกันเนาะออก
เก้า
เฮ้
กลับไปกลับมาอยู่
ย
สองสี่ของปูนี่แหละวันนี้ไปใส่ได้อยู่ใน
ปู่บอกว่าสูอย่าป่าของปู่ว่าจัน
อืม
ปู่ว่า
อืม
อย่าถิ่มของปู่ไปอย่าป่าสูมักหนีฝนะสูถิ่มสูกับบ่ได้แล้วปู่ว่า อืม ปู่ว่า
บอกอีลอยแน่ปูดึงมืออีลอยใส่แน่ปูอีลอยลำบาก อีลอยเป็นหนี้เด้นะเป็นแห่หอดไล่วันพุ่น
อืม
เออ ซอยอีลอยแน่
ซอยเด้อปูซอยสุคนนั่นล่ะปู
ซอยแน่
ซอยลูกซอยหลานทุกคนนั่นล่ะปูเอ
อืมอี้ลอยใกล้ตายแล้ว
ย
เขาเนื้อตัดข้อเมื่อใดเหมือนเจ้าหนี
อืม อืม
มันเสียขึ้น
ไม่อันนี้เฮ็ดทานคือแกนดีกว่าเนาะ
อืมไม่อหย่างอืม
ไม่ยังมุ่น
ต้นนี้อย่างหนอ
จากต้นนั่นน่ะ
เดี๋ยวเด้อ
ต้นยังมุ่น
ต้นหยังต้นหยังต้นหยังเราหัวใจอยู่รักดำอหย่างเราเอื่น
เขาต้นอื่นต้นนี้ แม่นแม่นต้นสลักดำบ่มันต้นใบสลักดำคือ คือจัง
อืมแต่อย่างนี้ใครเนี่ยอื่นอยู่มื้อนั้น
ใบใหญ่กว่านี้
มื้อนั้นพามาตัวกันพายแล้วว่าต้นสลักดำพุ่นน่ะมันแกนตัวพุ่นน่ะ
เตี้ย
มันเป็นยา
แกนแกนหน่วยมันก็กินได้ได้กิน
อืม
ใสๆไหมเม็ดมันน่ะ
นี่มันโลน
กิน
มันโลนมาเสียน่ะพญ แล้วเก็บกินเลยตอนแต่ก่อนแล้วว่ากินผู้เฒ่ากินกันนะ
เออ โอ้สลักดำสินี่
เออเดี๋ยวนี้ระวางจะหลับของบ่กล้ากินน้ำเหล้าดอกว่าผู้เฒ่า
แต่ก่อนนี่เคยมีทางไปนาอยู่ควยสาทางไปวัดก็มี
อืมอืมสองตัว
อยู่โคราช
อืม
อยู่บ้าน โอ้ยเดี๋ยวนี้หาบ่พอเด้อหายาก
อืมเข้าไปนั่นมันต้นบักขนุนเนี่ยแล้วว่าร่นตุ่มลงมามากันมา
หึ หยังก็ ต้นหยังก็
ต้นบักขนุนค่ะ
ขนุนหยัง
ขนุนป่าขนุนอันนี้แหละร่น
เป็นยังไง
มันก็คือบักมีเฮานี่แหละ อืม
ใช่หรอ
ใส่
นั่นนั่นเออนะ
พาไปเบิ่งในเด้อบ่เคยเห็น
อันที่ทุกคนอันมันโลนลงสุข่อยเก็บกินได้กินสุข่อยรอดมาปองฝุ่นเด้มากกย่างไงมาฝุ่นเด้
อืม
มันมีทาง
อืม
ใช่ละต้น
มาอยู่ ไอ้ที่สุข่อยกวดแป้นออกฮอดฝุ่นเด้หลวงพ่อนั่นข่อยมา
บ่ ป้าดต้นขนุนป่าพะนะพี่น้องบ่เคยเห็นเฮาก็ได้ยิน
เออหลวงพ่อนั่นเพิ่นมาหั่นบัดที่นี่
อืม
เรามาปองนั่นแล้วว่ากินได้เด้อแม่ออกเก็บกินพะนะปะขนมปลาเป็นยา
เคยเห็นโกนาบ่
ฮะ
เคยเห็นต้นโกนาบ่
ต้นโกนา
เคยได้ยินบ่
เคยได้ยินอยู่แต่ว่าบ่เคยเห็นต้นนะ
บ่ได้ถ่ายรูปตอนนั้นถ่ายรูปอยู่หน่วยมันเหลืองๆลบออกแล้วเมื่อวาน เหลืองๆเป็นแซ่บได้ล่ะออกส้มๆแซ่บจิ้มกับเกลือพริก
ยังไง
ต้นโกนาพะนะไปถ่ายทำนั่นล่ะ YouTube อยู่ศรีสะเกษ
อืม
อยู่รอดอนปูตานั่นล่ะเพิ่นพาไป
ใช้ละวาดต้นบักขนุน
ต้นต้นง่ายๆนั่นล่ะแต่ว่ามันง่ายๆอืม
เห็นตานางอันนั้นมันไปต่อยปัวปัวอยู่แม่นนี่หยังว่าสันดอกตัวบ่รู้จักโกนาพะนะ
ปาดต้นก็ไปบ่ไล่ๆแบบ
โอ้แซ่บ
มันโลนมันอันคันสุกแล้วมันโลน
อีหยัง
นี่มากันนี่ล่ะโลนลงจะไข่เก็บมากินเลย
มากหยัง
มาขนุนปลา
ใส่ไปเบิ่งกันน่ะ
ใส่กับมันมีหน่วยกับบ่ปีนี้เขาสั่ง
ไปไปไปเบิ่ง
บ่มั่งนะ
พอไงแล้ววัดจบปันท้ายแล้วพาสุข่อยมาเราพาเก็บมากิน
เอานี่วางไว้นี่ก่อนบัดนั้นเฮามากินข้าวบัดนั้น มากินข้าวขนมปลีน
ฮ้อนเด้อเอา
ถ้ากินสุข่อยเอาขาดเนาะขาดขวดแกนไปเด้อ
อืม โอ้ฝนตกยุงหายไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ต้นไหน
พี่น้องมื้อนี้ยุงหายฝนตกใสใสใส บ่เอาไปเบิ่งกันนะ ต้นขนุนป่าพะนะพี่น้องบ่เคยเห็นแตะพัดเกิด อันนี้ต้นคัดเข้าเด้อน้ำคัดเข้าพี่น้อง น้ำงองอหยุมหัวดีดีคือเล็บนกเขาละ นี่น้ำงอลองงแรงกัด ปากเสียเดี๋ยวเป้ยขาดข้ามองเลยเด้อค่ะปวดบ่ได้ดอก น้ำขัดเข่าหุ่นมีแต่น้ำขัดเข่าพี่น้อง ผู้ใดอุ้มขัดเข่าคักซะ คือผู้ใดว่าคือว่าสิมาเรียนอยู่นี่ละลง ร้องเมืองโรด อืม ใส่ ขนุนป่าป้าต้นย่างใหญ่ซื้ออาดลาดพี่น้องต้นใหญ่ใหญ่ ต้นใหญ่ค่ะเลี้ยวเบิ้งสีคือต้นน้อยเด้อค่ะหุ่น ต้นบักใหญ่เลย หุ่น ต้นใหญ่ย่างใหญ่ซื้อคักซื้อเนี่ย ตรงริ้วเลยเด้อค่ะอันนี้โอ้คนละต้นหุ่นต้นหุ่น ซื้อได้ซื้อดีซะ โอ้เสียงจักจันห้องอยู่ในป่าพี่น้องได้ยินบ่ค่ะ เสียงจักจันห้องดินี่ เฮ้อ เบิ่งเบิ่งสิไปเบิ่งมัน อู้ โอ้เหมือนนี่มียุงตะเกาว่ามียุงค่ะฝนตก เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นไปเบิ่งน้ำอันนี้ต้นนี้ยัง โอ้ ใส่ใส่ขนุนปลา ใส่ ใส่ใส่
เขาบอกละ
เพิ่งกันน่ะ
เจ้าบักใหญ่ปากตาค่ะ
นั่นนั่นนั่น
เนี่ย
ต้นมัน
นี่นี่มาให้เอา
เอ้า
แต่ต้นบักเข่ง
ขนมปลา
ขนุนปลา
เออ
นั่นน่ะก็
โอ้
ใหญ่ค่ะแด้
โอ้
ต้นมันพูดน่ะบักใหญ่ค่ะแน่เนี่ย
ปื๊ด จักสองต้นอันนั้นต้น
ใช้ต้นมัน
ต้นบักใหญ่ๆดำๆพุ่นแหละฝากต้นเข่งเข้าไป
เคียงหรือต้นนั้นนั่น
นั่นน่ะจะเห็นต้นมาบักใหญ่ๆน่ะ
ต้นใหญ่ๆน่ะ
เนื่องๆอ่ะแตกแตกพุ่มนั่นน่ะ
เออบักใหญ่ๆเลยล่ะตากลงฝุ่นด้วยก็โลนปุบปับปุบปับ
โอ้ขนุนป้าพี่น้อง ปื๊ดตัวต้นบักไงเลย
ต้นใหญ่หอดฝุ่นมันตากไปหอดฝุ่นมันโลนไปหอด
พูดอ่ะ
ปฏิยังไปหันจังเห็นไป
ต้นขนุนป้า
จังเห็นชัด
พี่น้องต้นขนุนป้า เฮ้ยพูดอ่ะ
นี่หน่วยมัน
พูดอ่ะพูดอ่ะตาขึ้น
ฝุ่นมันโลนน่ะ
อุ้ยพูดอ่ะเสียงมันโลนพี่น้องต้นขนุนป้าต้นบักไง
เอามาเลย หน่วยใหญ่บ้าง
นี่ยังแดงๆนี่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  นั่น เออขนุนป้า มีอย่างคือกัน
กินได้คือกัน
กินได้คือกันกินไว้ดีมือหน่วยสุก
แล้วแล้ว
ท่านถูกค่ะมันถูกก่อน
เตี้ย
สุก
ว่าอันนี้มันห่วงได้นี่
เตี้ย โอ้ แต่ว่าโกนาเนี่ยมันสีเหลืองเหลืองปะ ออกสีเหลืองเหลืองมากินนี่เอาไปจิ้มเกลือพริกออกสมเปรี้ยวดีดีแซ่บ
โอ้ต้นใหญ่ต้น
โกนา เอามาฝานเป็นแว่นเป็นแว่น
นั่นแม่ปลาทิพย์หน่วยหนึ่ง
เหียนกินเลยก็ได้โอ้ยนี่นี่
นั่นไง
พี่น้องขนุนขนุน
โอ้มันต้นใหญ่ต้นนี่
นี่ขนุนขนุนปลา ขนุนปลาพะนะนั่นผุนผุนมันโลนอยู่ผุนพี่น้อง
นั่นนั่น
ขนุนป่า เขาเอิ้นขนุนป่าพะนะ บอกมีป่าเหรอพี่น้อง อืม ขนุนป่าบอกมีป่า ห่วย มันเป็นไงนี่ มันคือว่าเห็น
เอา
อันนี้ถ้าสุข่อยมาเก็บกินอยู่นี่ล่ะมาโตปันไทยอ่ะ
นี่
อันนี้สิมันมันห่วงว่ะ
เออ ยับออกไปอีกยับออกไปอีก
อืม
มันมาเกี่ยวเด้
ยับออกไปอีก
นู่น
คุณอาจจะเบิ่งต้นมันใหญ่ๆคักแน่เนี่ย
พูด
หน่วยใหญ่มีบ้านนะวัด
โอ้ย
ห่วยมันมันมันอันนี้สิมันมันห่วงใหญ่กว่ามี
พูดอะ
นี่หน่วยหนึ่งมาเอานั่นนี่
ดีออกจังซี่อันมันเป็นคือบักหมี่ได้เด้
อืม
เออ
ออกสมๆมันหวานเนี่ยน้อยนี่
อืม
นี่หน่วยหนึ่ง
อืมอืมฝุ่นมันโลนมันห่วง
เออ
นี่หน่วยหนึ่ง
พี่น้อง
เออ
นี่ก็เมียน
ไปเบิ่ง
อืม อืม อืม
หาตั้งแสน
โอ้เอาไปไปหยังนี่หน่วยดิบมันนี่
เอาไปเบิ้ง
ไปเบิ่ง
เอาไปอู้ตำหยังที่แสบเนาะ
เอาตำเมียงได้บ่
แม่นบ่ตำใส่ข่าไหม
จักแล้วสิพ่อใหญ่บ่ได้ถามพ่อใหญ่เด้ข่อยบ่
ตำใส่บักยมสิแสบคือกัน
ก็ที่ได้คือ
ได้สอบ
น่ะล่ะแต่เพิ่นเอา
กันล่ะ
เออข่อยบ่ได้สอบบักใหญ่ข่อยบ่
หำบักมีไปตำกันยังนั่นบักมีน้อยๆ
เออ
ได้สอบพ่อใหญ่แต่ว่าพ่อ
เก็บออก
เห็นแต่เขาไปเก็บ
ใหญ่ว่า
ไปเก็บออกไป
พ่อใหญ่ว่ามันเป็นยาพะนะข่อยก็เลยว่า
เออ
อ่ะแล้วให้ซิมฉันได้ไปตัวปันท้ายนี่ไปตักดินหั่น
โอ้ กินไว้ดิบอ่ะ
เออน้อยอันนี่มันนี่ล่ะเออมัน้ข้าง
โอ
นี่หน่วย
โอ้ตี้ โอ้อันนี้คือต้นอันนั้น
ตำ ตำเมียงจะได้บ่
ยานางแดง
ได้เด้
ได้ได้เนาะ เอาไปตำใส่บักโยมมีบักโยมตำเนี่ย
เออ
เอาใส่ข้าฝานข้าใส่เอาเอานี่ นี่เอา พี่น้องนี่ก็แม่นหน่วยล้น
นะ
อืมอืมอืมนั่น นั่นนั่นนั่น
พี่น้อยเบิ่งเด้อ
หลายคักหลายเนี่ย โอ้
เออน้องเข้าไปเห็น
ไปไป
มา
เฮ้ยคุณ คุณมันโลนมันห่วงพะนะคุณบ่า อันนี้เคี้ยเคี้ยโกตัวนี้แม่ นี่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 โก เอาไปกินกับลาบกับปนแซ่บเด้อนี่เคยกินบ่ยอดมันนี่ นี่ยอดมันพี่น้อง ขออนุญาตเด้อปูเด้อ นี่ แซ่บแซ่บกินกับลาบปลาดุกจะมันแซ่บคักซะนี่ ยอดมัน เออ ลูกขอเด้อปูเด้อ ขอเบิ่งยอดมันเด้อ อืม โอ้ยโถปูเอ้ย อ่ะ ปูละต้นใหญ่ใหญ่ต้นต้นขนุนป่า พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่เนี่ยต้นขนุนป่าพูดะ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  พูน พูดะ ปื้อเสียงจักจันห้องอยู่ในป่าเด้อพี่น้อง พูดะต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่เนี่ยโอ้ย พูนทุกพูนก็อีกตากออกต้นบักไง พูดะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นปลาเบ้าห้อง ปลาเบ้ากาเบ้าพอนะ แม่ ปลาตัว เมื่อนี้ยุ่งคักเออ สปีสตา ไปก่อนพี่น้อง เออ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  นี่ยอดกู ขออนุญาตเด้อปูเด้อ ลูกขอเด้อ เอาไปกิน กันนะ ผักธรรมชาติเบิ่งกันนะปู ขอลูกขอเด้อปูเด้อบ่ได้ความได้กายดอก นี่นี่นี่ ยอดเพิ่นเอิ้นยอด ยอดอัน เคี้ยโกพะนะเพิ่นว่า นี่แต่ก่อนก็กินบ่เป็นดอกเขาเจ้าบอกปานโคกเพิ่นบอก เอามาหยังมันบ่เบียติพะนะ ป้าที่บ่เคยกินป้าที่บ่ฮู้จักเนาะ เพิ่นว่าเคี้ยโก พะนะ กินกับลาบปลาดุกแซ่บพะนะเอาลองกินเบิ่งแซ่บอีหลีพี่น้อง บ่เคยกิน ป้าที่บ่ฮู้จักแต่แต่แต่ผักนี่ป้าทิพย์ก็บ่ฮู้จักเด้อแต่ก่อนค่ะ ยายมาอยู่ร้อยเอ็ดป้าทิพย์จังมากินน้ำเพิ่นเป็นผัก อิหยังแน่ล่ะผักบุ้งกีบบุ้งเจิบหมู่นั่น เขาก็กินเป็น ก้อนหมูจะกินดอกค่ะ บ่หูจักดอกค่ะ มาอยู่บ้านโคกบ้านดง เพิ่นบอก จังหูจัก เอ้ยปูเอ้ย ให้ถือเด้อ มื้ออื่น โอ้พี่น้องเอ้ยมาเที่ยวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย กับป้าทิพย์พุ่นน่ะหมุนป้าหมุนดงมาหาแนวทางให้พี่น้องโอ้ยมาตามคำขอเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เอฟ ซี เข้ามาดูเด้อ เอฟ ซี อรวรรณอรวรรณ อ่า ข้าวร้านข้าวต้มชลบุรี เป็นไงเนาะโจกหมานบ่เนาะเมื่อวาน วันขุดนี่ ไล่สดให้เบิ่งเขามาเบิ่งบ่เนาะ ค่ะ ได้เด้อบ่พากันได้หลายดอกพี่น้อง ก็ได้เนี่ยพ่อได้ใส่ได้สวย ค่ะ สี่สาหาพันไป สองพันสามพันไป ค่ะพ่อได้เตะขัดแก่จนไปเนาะพี่น้อง ค่ะเพิ่นกับพากันได้อยู่ อันนี้ล่ะพากันมาบริจาคสร้างให้ปู่นี่ล่ะ ค่ะ ป้าทิพย์กับ เติมน้ำมัน เนาะค่ะเพราะว่ามาไกลเติมน้ำมันตัวร้อยตัวร้อยเหรียญ อย่างต่ำก็หาร้อยค่ะเติม เติมแปดร้อยพันหนึ่ง เหรียญอยู่สองมือ เติมหาร้อยก็ได้เหรียญอยู่มือเดียว เนี่ยพอได้โชคได้ลาภปู่สวยนี่ล่ะ ค่ะได้ใส่ได้สวย จับใจใช้สวย ค่ะ อ้าวผู้ใดเข้ามาเด้อค่ะขอคนละไลละแชร์พี่น้องค่ะ ป้าทิพย์ Channel ขอคนละไลละแชร์เด้อค่ะ ขอคนละไลละแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคน ตอนก่อนสงกรานต์เด้อพี่น้องคอยมีเงินจับใจใส่สวย คอยมีเงินเดินทางกลับบ้านผู้ใดไป ต่างแดนก็ได้ อืมไปต่างแดนไปทำงาน ค่ะ ขอให้ปังๆกันเด้อมื้ออื่นเด้อวันศุกร์นี่ ตำลาวแซ่บๆค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะ เอา ค่ะเดี๋ยวเสียไปเบิ้ง เลขธูปอีกเนาะค่ะ <coughs> แต่ว่าอย่าอย่าโลภเด้อค่ะเด้อต้องใส่สมอง ตัดหน้าตัดหลัง ค่ะ ขึ้นลงน้ำเนี้ย ป้าทิพย์ก็เฮ็ดให้แนวทางเดียวโอ้ยผู้ใดเขามาเบิ่งย้อนหลังเด้อ คลิปที่ไลฟ์สดไปน่ะ แค่มันคักมันแน่เนาะผู้ใดเบิ่งผู้ใดตามป้าทิพย์นี่ อ่ะค่ะ ก็สิได้อยู่ค่ะ ผู้ใดตามป้าทิพย์ บ่นี้ป้าป้าทิพย์ไปนี่ ค่ะ เอา โชคดีกันทุกผู้ทุกคน
พ่อก็ออกไปคือกันล่ะบ่ายสามล่ะ
รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้ไล่สดนี่เอาสวัสดี
เนี่ยล่ะ
เอา
ไปซ่องมึงแม่
เอาคือว่า กินนั่นนั่น
เก็บไปกินเฮียน
กินเฮียน
อืม
เขาสิไปพุ่นติ
บ่มันค่ำแล้วมึงไปไปขายของมัน
เอา
ยุ่งไรไม่ยัง
ผักกู โอ้เอาใส่หัน เอาไปล้าง กลืน
ไปกินเฮียนห้องพุ่นละ
เอาส่วนบ่ไว้นี่สิเอา เอาไว้บ่ ไว้กับถ้วยเอาไว้กับถ้วยเนาะ
เอาไว้ก็ไว้ก็ อืม
ใช่ละ
คุณไปไว้น้ำสวย
นี่ก็ถ้วยขึ้น
มันคือบอกมีเลย รสชาติรสชาติเดียวกันเลย มีอย่างคือกัน
ไปไปหาแม่สิไปเบิ่งแม่สิ
อืม
เอามีส่วนส่วนให้ เอา เก็บเสื้อกัน มื้ออื่นมาหาปูเด้อให้นาบาดเอาขนมมาให้ปูเด้อมื้ออื่น กันกับเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งถูกอีกเทื่อนึง โอ้ยแนวทางให้พี่น้อง อืม น้ำกันอีกเทื่อนึงก็ได้เลขถูกเอาเดี๋ยวก่อนสิลงจากไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ โอ้มือนั้นให้คักให้แน่ถือคักถือแน่ อืม ยุ่งก็หายหาย นั่นล่ะพี่น้อง เห็นบ่เลขทูบ สองสี่สองมือนั่น มือออกวันพุธสองสี่ เห็นบ่เลขทูบออกวันพุธสองสี่พี่น้อง สองสี่คักคัก ออกคักออกเนี่ยซะสองสี่ อืม อืมสองสี่สามเพิ่นไหน บัดนี้มือนี้เด้อค่ะเด้อมืออื่นนี่ เก้าห้าเก้า ค่ะเก้าห้าเก้าเด้อมืออื่นมันถูกค่ะ เก้าห้าเก้าพี่น้อง อืม เก้าห้าเก้าเก้าห้าห้าเก้าหกห้าห้าหก อืมเก้าเก้าหกหกคันเบิ้ลคันลดเตรียมลงมาก็เก้าสี่หกสี่ ไปกลับเอาค่ะ นี่เท่านั้นล่ะค่ะเอา สำหรับคลิปนี้ เอา อ่ารวยๆเฮงๆปังกันถูกๆคนเด้อค่ะเด้อค่อยไปตัว ค่อยไปตัวใหญ่เด้อค่ะ ได้จากตำเล่าเราก็ไปตัวใหญ่อีกวันอาทิตย์ที่สิบหก เด้อค่ะค่อยไปตัว รัฐบาลไทยค่ะ ค่ะ เอารัฐบาลไทยไปตัว ค่ะอย่าลืมค่ะ รัฐบาลไทยไปตัว <coughs> นี่ละป้าทิพย์เอาให้ไว้แนวทางค่ะรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องค่ะ นี่ ต่อตำไทย
ปู่วัดป่าร้าง
ค่ะเอานี่ละให้ให้แนวทางไว้ค่ะ นี่ โอ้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 ยุงกัดพี่น้องยุงหลายหลายหมุน ยุงหายค่ะเอา เพิ่มแปดเก้าเก้าแปดอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะ เอารวยๆเฮงๆปังปังขอคนละไลค์ละแชร์ค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ